เฮ้ยเป็นไรเป็นไร
ร้อนร้อน
ผมรู้สึก ดีใจมากครับ ที่แบบว่า ได้กินหมูกระทะวันนี้ครับ
มือ
เมื่อกี้ถามพี่มังว่าอะไรพี่มังนึกไม่ทันตอนแรก สวัสดีครับ แบม ทุกคนอาจจะสงสัยนะฮะว่า
วันนี้เรามาทำอะไรกันแล้วเรามากับใคร
ใช่
พวกคุณคือแขกรับเชิญคนแรกของพวกเราเลยนะรู้ไหม เงียบ
เนี่ยเงียบ เมื่อกี้ไม่เป็นอย่างนี้นะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันวันนี้ถือว่าเป็นการเรียกได้ว่าปาร์ตี้ส่งท้ายปี 2023 นี้
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือ Team bamm ของเรานั่นเอง
ใช่ฮะมา
แนะนำตัวกันทีละคน
แนะนำตัวจากทางนี้
เชิญครับ
สวัสดีครับสนาว technician วง bamm สวัสดีครับอานัทมือกีตาร์วง bamm ครับ
ผมมือเบสวง bamm ครับ
ชื่อมือเบส
ผมชื่อปอนครับมือเบสวง bamm
ผมหยิบกระดาษทิชชู่ออกไปครับ
มือไม่ว่าง
ผมอาร์ตี้มือร้องครับผม
สวัสดีค่ะมังค่ะ มือซ้าย
มือซ้ายแล้วมือซ้ายมือร้องแล้วเอาเหลือ
เป่าครับ มือไม่เอา มันจะครบมือไมโครโฟนครับ
สวัสดีครับแพรครับมือคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีครับต้องครับ sound engineer ครับ
สวัสดีครับบอสครับมือกลองครับ
ไม่มีใครเล่นมุกเลยเหรอ
จะนักกองอะไรแก
ไม่มีใครเล่น
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็ว
สวัสดีครับผมอาร์ตี้มือบอลครับอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยอะไร
เป่าตัวไม่ว่างไง อันนี้ก็คือ Team bamm ของเราที่เราทำงานกันมาตลอดทั้งปี แล้วก็จุดเริ่มต้นของเรานี่มันคือระยะเวลาเท่าไหร่แล้ว
โอ้จริงๆน่าจะประมาณเกือบ
ประมาณ 2 ปีครับแต่ว่าจริงๆแล้ววง bamm ก็เรียกว่าทำงานกันมาประมาณ 2 ปีครับผมกำลังจะเข้าปีที่ 3 เร็วๆนี้ แต่ว่าเรียกได้ว่าฟอร์มทีมที่เป็นของ bamm จริงๆเนี่ยน่าจะ ปลายปีที่แล้วอะไรอย่างงี้
ที่เราเพิ่งมีงานแบบว่า full band อะไร
ใช่ก็เรียกได้ว่าจริง ๆ แล้วก็เพิ่งทำงานกันจริงๆจังปีนี้เป็นปีแรกครับผม
ถือว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
ใช่ฮะ
ก็วันนี้ถือโอกาสได้มากินเลี้ยงปาร์ตี้แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราจะมา recap งาน แล้วก็เราจะมีจับฉลากกันด้วยนะครับ
ซึ่งก็คือเราจะมีธีมสีส้มนั่นเอง
ทำไมถึงเป็นสีส้ม
ทำไม
เพราะว่านี่ไง
สีสเกตมันไกลมา ไม่ใช่นะฮะทำไมถึงเป็นสีส้มเพราะว่าอ่ะสีส้มก็เป็นสีประจำวงของเราวง
ใช่
เอาจริงเหรอ
ใช่ใช่
ประกาศให้พี่ได้รู้กันเลย
คุณไม่ต้องพูดแล้วคุณกินไป
ก็เลยเอาสีส้มเนี่ย
ใช่ฮะ
ธีมหลักของวันนี้
ใช่ ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ทำบ้างเถอะ
เรามีอะไรดีๆให้กันบ้าง
ใช่
ตื่นเต้นทำไงโอ้ย
นี่สคริปต์เขาบอกมาว่าจำจานแรกที่เรากินด้วยกันได้ไหม
อ๋อคือเราเห็นอะไรก็สามารถพูดออกไปได้เลยเหรอ บอกทำไมอ่ะ
พูดผิดด้วยประเด็นเขาถามว่าจำงานแรกที่เล่นด้วยกันได้ไหม
จำได้
จริง ๆ แล้วงานแรกของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
งานที่ชอบที่สุดใช่ปะคืองานที่ต้อง arrange สามเพลงรวดเดียว
งานไหนวะ
พี่ชอบคนเดียวหรือเปล่า arrange สามเพลง
งั้นเราก็ arrange สามเพลงให้หมดทุกงานพี่อนาจะได้ชอบ
โอ้พี่นัทชอบ
แล้วงานอื่นไม่ชอบเหรอพี่
ชอบครับ ชอบงานอ่ะ
อ้าว
น่าจะชอบหมูกระทะเลยจิ้มปิ้งไม่หยุดเลยอ่ะ
ผมว่าผมชอบงาน T-Pop
เฮ้ยแต่ T-Pop มันจริง
เอาจริงผมว่าชอบ T-Pop เหมือนกัน
ทำไม
ว่า fulfill ดีเนาะ
ผมชอบเพราะว่าแบบว่าคนดูที่มาดูอ่ะเป็นแฟนคลับของ T-Pop จริงๆ ก็เลยแบบว่าร้องเพลงพวกเรากันได้ดังสุด
เหมือนเป็นแบบว่าสร้างพลังให้กับศิลปิน T-Pop ทุกคนเลยก็ว่าได้ผมรู้สึกว่าแฟนคลับทุกคนพร้อมที่จะมาแบบว่าดูทั้งศิลปินที่ตัวเองชอบ แล้วก็แบบว่าดูเพื่อนๆในเพื่อนศิลปินใน T-Pop วงอื่นๆด้วย
ใช่ฮะ
แต่จริงๆหนูชอบแบบว่า เวลาไปต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้นะเหมือนแบบเด็กๆ หรือว่าคนที่แบบว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาไม่ค่อยแบบได้มีโอกาสเจอพวกเราบ่อยๆใช่ไหมคะพอเราไปหาเขาทีเขาก็จะแบบโหมีพลังมีแบบว่า energy ที่จะแบบต้อนรับพวกเราเยอะมาก
หาดใหญ่หาดใหญ่
หาดใหญ่คุณชอบอะไรที่หาดใหญ่
ไก่ทอด
ที่นี้เรามีคนหนึ่งที่ถิ่นฐานอยู่ที่หาดใหญ่
มีคนเป็นคนหาดใหญ่
แต่พอเราไปถึงหาดใหญ่เราถามเขาว่าเราควรจะกินอะไรดีอ่ะเขา search Google ว่าของอร่อยหาดใหญ่
ร้านอร่อยใกล้ฉัน
นี่เลย
ถือว่าหาดใหญ่ตัวจริง
ช่วงต่อไปนี้นะคะ จะเป็นการให้วง bamm จับฉลากนี่มีฉลากอยู่ข้างหน้า
ฮะ
แต่เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อกี้
นี่เสกมาเหรอ
ครับพี่ใช่
อมพระมา
เรามาจับฉลากแล้วก็ตอบคำถามกันดีกว่า เฉพาะแค่พวกเราวง bamm เดี๋ยวพี่เริ่มก่อน
ทำไมเรา privilege ในการจับฉลาก
เอาเราเป็นนักร้องนำ
ผมก็เป็นนักร้องนำ
เป็นนักร้องนำ
นักร้องน
จับแล้วนะครับแสดงเป็นคนด้านซ้ายเป็นเวลา1 นาที
โอ้ยตัวยากซะด้วยอ่ะ
ตัวยากด้วยคนเนี้ยอันไหนซ้ายวะ
ซ้ายคนหลังกล้องหรือคนหน้ากล้อง
โอเคเดี๋ยวจับเวลาให้นะ 3 2 1 เริ่ม
เปาสวัสดีเปา
อ๋อไม่ใช่
เปาสวัสดีเปา
ครับพี่สวัสดีครับ
แค่นี้เหรอ
เปาเปาห้องน้ำไปทางไหนอะ
ทางนู้น
ไม่
เหมือนแล้วอันนี้ไม่เหมือน
เฮ้ยต้องทำยังไงให้เหมือนเปาอ่ะ
อ้าวก็ต้องแบบ
อยู่กันมาจะ30 กว่าปีแล้ว
เราข้ามไปอันต่อไปกันเลยดีกว่า
อะไรนะ
เวทีที่คิดว่ามันที่สุด
รีรันอีกรอบนึง
รีรันอีกรอบ
พูดอีกพูดอีกพูดอีก
อีกรอบหนึ่งไงอีกรอบหนึ่ง
เป็นเวที T-Pop Confest ค่ะเพราะว่าแฟนคลับที่มาดูเนี่ยเป็นแฟนคลับ T-Pop ก็เลยแบบว่าร้องเพลงพวกเราดังมากผมชอบให้คนร้องเพลงเราครับ
ขออนุญาตจับฉลากนะครับ สิ่งที่ชอบที่สุดของการเป็นวง bamm อุ้ยอยากตอบซึ้งๆอ่ะ
ก็ได้ตังค์อะเนาะ
เออเนาะมันก็เป็นปัจจัยหลักเลย ผมว่าสิ่งที่ผมชอบในการเป็นวง bamm หรือว่าพูดถึงทั้งทีมเลยดีกว่า ผมรู้สึกว่ามันคือ energy เวลาเราทำงานด้วยกัน
ใช่ใช่
อยู่บ้านมันสมๆเราออกมารับพลังงาน
สมกว่าเดิม
แย่ๆกันดีกว่า
กลับไปสมเหมือนเดิม
ให้ชีวิตกระชุ่มกระชวยขึ้น
และอีกอย่างที่ผมรู้สึกเลยนะ ผมว่าเอาสามชั้นกับ
เพราะว่ามันหมดแล้ว
กับวุ้นเส้นเพิ่มอีกหนึ่งดีกว่าครับ
ไปหิวซะแล้ว
กินหมูดิบ
แล้วจะหูดับไหม ถ้าขอพร
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ถ้าขอพรได้หนึ่ง
ขอพร
อร่อย
ถ้าขอพร
เมนร้องแตกเมนร้องแตก
ต้องวอร์มเสียงก่อนถ่ายนะวันหลัง
ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อให้กับคนทางซ้ายอีกแล้ว
คนทางซ้ายอีกแล้วตัวโดนนะเนี่ย
อยากขออะไร
ต้องพนมมือแล้ว
ก็งั้นขอให้ค่าเวลากลับบ้านถูกลง
โอ้ยเดี๋ยวนี้ถูกลงแล้ว
ถูกลงนิดนึงเพราะเวลาเขากลับเนี่ยแบบว่ามันจะได้แบบประหยัด ค่าการเดินทางอะไรอย่างนี้ไง
โอ้ยเป็นห่วงกันซะแล้วอะ
แค่นี้แหละ ตบมือ
อันนี้เลือกจากแบบว่าถูกชะตา อ่านไม่ออก
สิ่งที่ภูมิใจที่สุดในปีนี้ ภูมิใจทุกงานที่ผ่านมาครับผม เพราะว่ารู้สึกว่าพวกเราเต็มที่กันทุกครั้งครับผมวง bamm ยังเป็นวงที่แบบว่า energy แบบว่าส่งให้การทั้งบนเวที แล้วก็รู้สึกว่าส่งออกไปให้คนดูได้ทุกครั้งตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีครับ
เย้
ไม่นั่นไม่ใช่วุ้นเส้น
เป้าหมายที่อยากให้เกิดขึ้นในปี 2024 อยากให้เราเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็อยากให้มีเพลงดังๆ เพลงฮิตอีก เยอะๆร้อน
คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้าย ปีนี้มีอะไรที่เป็นไปตามเป้าหมายเมื่อต้นปีไหม
เบรก
มือสั่นเลยอ่ะ
ปีนี้มีอะไรที่เป็นไปตามเป้าหมายเมื่อต้นปีไหม
อะไรนะ
ไม่เลื่อนเลย
มี
มีอะไร
ได้จัดคอนเสิร์ต
อ้าว
ใช่เป็นคอนเสิร์ต
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นไปตามแผน
ก็จะคงแย่
อยู่
แย่อยู่จริงๆต้นปีอ่ะคิดไว้หลายอย่างมากว่าเอ้ยปีนี้เราอยากทำอะไรเราอยากเล่นอะไรอยากทำอะไรใช่ไหมก็หนึ่งในนั้นก็คือการมีแบบว่าคอนเสิร์ตเป็นของแบบว่าพวกเราทั้งหมดอะไรอย่างนี้ไม่ว่าได้ทำในสิ่งที่แบบตัวเองชอบอะไรอย่างนี้ว้าย
เฮ้ยอะไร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 
อย่านะ
ใบไม้
อย่าเพิ่งปล่อยคิวนะฮะ
ใบไม้ใบไม้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกได้ว่าเป้าหมายไหมแต่ว่า ได้ไปเที่ยวแบบว่าต่างจังหวัด ก็นอนค้างคืนกันแล้วก็แบบว่าได้คุยกันสัพเพเหระอะไรอย่างเงี้ยได้ feedback กันหลัง
อ๋อใช่
เล่นงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หลังจากที่เราไปเล่นงานมันมาแล้วเราก็ได้มาคุยกัน
วันนี้ภารกิจสำเร็จไหม
ใช่ความสนุกอีกอย่างรู้ว่าเราไปเล่นต่างจังหวัดก็คือตอนกลางคืนเราก็มานั่งคุยกัน recap กัน
อย่างปีที่แล้วอ่ะเราแบบว่าไม่ค่อยได้ออกต่างจังหวัดเยอะแต่ปีนี้เราออกต่างจังหวัดแบบเหนือใต้ออกตกเราไปมาแบบ
ใช่เราไปมาหมดแล้วก็เหลือต่างประเทศแล้วนะครับผมครับ
งั้นเราตั้งเป้าหมายปีหน้าไว้เลย ใช่ปีนี้ก็ถือว่าได้ทำอะไรหลายอย่างที่อยากทำไว้ก็ดีใจมากครับ
ครับผม
เฮ้ยผมตัดต่อเลย
งานไหนที่เคยไปแล้วอยากไปอีก งานนี้เลยฮะสนามเด็กเล่นคอนเสิร์ต อยากไปอีก อยากจัดอีกแล้วก็จริงๆอ่ะนอกจากคอนเสิร์ตที่อยากให้เรามีกันอีกแล้วก็อยากแบบว่าพวกงาน school tour อะไรอย่างเงี้ยอยากไปเจอน้องมัธยมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่น่าจะเป็นแบบว่าให้น้องๆได้ผ่อนคลายเจอวงดนตรี
แบบว่าเวลาเราเรียนหนังสืออยู่แล้วแบบมีใครสักคนมาทำให้เราไม่ต้องเรียนในวันนั้นมันรู้สึกดี อยากบอกอะไรกับตัวเอง
เขาแบบตลกหนึ่งอันแล้วก็จริงจังอันหนึ่ง
โอ้ยมีแยกเวอร์ชันด้วย
นี่มันต้องคิด2ทีไง ผมรู้ว่าผมรู้แล้วว่าจะพูดอะไร แบบว่าเมื่อก่อนอะตอนที่เดบิวต์มาผมก็คิดว่าวงเราก็มีแค่3คนนี่แหละแบบว่า ไม่ได้คิดว่าจะต้องมีวงดนตรีเป็นของตัวเองก็คิดว่าไปงานไหนแบบว่าผมไม่เคยมีความรู้เรื่องพวกนี้ก็นึกว่าไปงานไหนก็จะเป็นวงดนตรีของงานนั้นเล่นให้เราหรือว่าเป็น backup ที่ชั่วคราวอะไรเงี้ยครับไม่เคยคิดว่าวง bamm จะแบบว่ามีคนเยอะขนาดนี้แล้วก็ผมรู้สึก ดีใจมากครับที่แบบว่า ได้กินหมูกระทะวันนี้ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณตัวเองใช่ปะก็
บอกอะไรกับตัวเองบอกอะไรกับตัวเอง
บอกตัวเองนะ
ตัวเอง
หมดเลยทีนี้
ตัวเองวันนี้เขามากินหมูทะ ไม่ใช่
ไม่ใช่โว้ย
ได้
ได้นี่ได้
โอเค
เดี๋ยวนี้เป็นไฮไลท์เลยนะ
ก็อยากบอกตัวเองว่า ขอบคุณเมื่อตอนที่เราเป็นวง bamm ใหม่ๆขอบคุณที่ให้คำมั่นสัญญากับ พี่ปอนอนัทแล้วก็บอสไว้ว่า
เดี๋ยวเรามาหลอกใช้กันนะ
เดี๋ยวพอผมเดบิวต์เนี่ยผมจะมาหลอกใช้พวกคุณให้มาเป็นวง bamm ให้ได้
อ้าว
ไม่ได้หลอกใช้ไม่ได้หลอกใช้ไม่ได้หลอกใช้หมายถึงว่าแบบเคยสัญญากันไว้ว่าแบบเฮ้ยแบบอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งไงแล้วก็เฮ้ยพี่เดี๋ยวแบบวันไหนที่หนูแบบว่าได้แบบเป็นวงอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากได้พวกพี่มาเป็น backup แบบว่าไม่เอาคนอื่นเลยต้องเป็นพวกพี่เท่านั้น
ยาวนานมาก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่มีใคร
อย่ามีปัญหาเยอะ
ยังมีปัญหาเยอะ
คิดดูดิว่าตั้งแต่ปีหนึ่งอ่ะจนตอนเนี้ย2024 แล้วอ่ะผมคิดดูเขาพูด
พันกว่าปี
1,000 กว่าปี
เขาให้คำมั่นสัญญากันมานานขนาดนี้รักกันขนาดไหน
บ้านคันเลน
ก็ต้องฝากไป
เป็นแวมไพร์นั่นแหละก็ขอบคุณที่แบบรักษาสัญญากับทุกคนแล้วก็แบบได้มาอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วมันสนุกมีความสุขมากก็คิดไม่ผิดที่แบบว่าเรายังอยู่ด้วยกันเนาะ หรืออาจจะคิดผิดวะ
สุดยอดเลย
ขอบคุณครับ
พี่เปาวง bamm ครับ
เราบอกตัวเองว่า ผ่านปีนี้ได้แล้วก็ พยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้วในทุกๆงานที่ได้ทำร่วมกับทุกๆคนอะไรเงี้ยก็ขอบคุณตัวเองที่ทำงานผ่านมาได้แต่ละงานอย่างเต็มที่แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่ช่วยให้งานมันออกมาได้เต็มที่เหมือนที่พวกเราคาดไว้แค่นี้พอ
วงเราแบบว่าขยันมาก arrange เพลงใหม่เรื่อยๆครับผม
ฝีมือแต่ละคนนี่คือฉกาจมากๆ
เรื่องการเล่นดนตรีเหรอ
เรื่องการขโมยของอะไร
ฝีมือฉกาจ
ทีมเราเป็นมิจฉาชีพเหรอเนี่ย ใช่เป็น skill ด้านดนตรีผมจะบอกว่าแบบอยากชื่นชมพี่ๆทุกคนมากๆแบบรู้สึกว่า skill พี่ๆแบบว่าสุดยอด
นี่ไงถึงเลือกมาไง เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแบบว่าคุยเปิดความประทับใจกันและกัน
สู้เพื่อเงิน ชอบจัดเลยอะไรได้ไหมเราจะทำเพื่อเงิน
แต่คุณจะลืมช่วงนี้ไม่ได้ช่วงต่อไป
ช่วงอะไรครับ
เราจะมีการจับฉลากของขวัญ ตอนนี้เราก็ทำฉลากไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมาดูว่าใครจะจับได้ของใครกันบ้าง
ถ้าพูดถึงของอีกทีก็คือของเรานี่คือไม่มี range ราคา
ใช่
ตั้งแต่0 บาทไปถึง infinity บาท
6 ล้านหมื่นกว่าแสนบาทก็เอามาได้ครับผม
แสนบาท
ใช่อะไร
แต่ว่าต้องเป็นสีส้มนะฮะผมน้ำส้มสายชูนี่
ไม่ได้ถ้าหยดสีลงไป
สารส้มนี่ก็ไม่ได้
ไม่ได้เป็นสีใส
ขอฉลากหน่อยค่ะ
ขอเชิญฉลากเข้ามาหน่อยครับ
ตอนแรกผมจะซื้ออันนี้มาจากเป็นข้าวกะเพราแต่ว่าพ่นสีส้มไว้
กะเพราสีส้ม
จับปุ๊บได้เป็นใครก็จับต่อไปแล้วพี่เลย
อ้าว
ง่ายดี
คุณจก
นี่นะฮะ
จับมาแล้ว
คนที่ผมได้ก็คือพี่โมครับผม
ออกไวเกิน
จริงๆเราไม่ได้มีจับกันแค่นี้เราแบบว่า
จับกันหมดเลย
จับกันหมดเลยนี่อย่างนี้เลยจับกันหมดใช่
หลังกล้องนี่อยู่กันกี่คนเนี่ยนะ
หลังกล้องนี่1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกนี่โอ้ยจิ้งจก20 คนอ่ะ
จิ้งจก20
ร่วมจับกันก็อาจจะมีของขวัญบางชิ้นที่แบบว่าเป็นคนที่อยู่หลังกล้องนะครับผมซึ่งของผมชิ้นแรกเป็นพี่โมครับผม มาฮะเรามาดูกัน
ก็
คือโบสีส้มนะ
โบลักสีส้ม
โบลักสีส้ม
นั่นก็คือ
โอ้เป็นแว่นสีส้มเดี๋ยวผมใส่แว่นให้ดู
ใส่เลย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 
<laughs>
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
คุณเฟิร์น
อันนี้ ไว้ออกกำลังกายนะครับ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
นี่มันยืน
นี่มันหมุน
จะได้ออกกำลังกายผมอยากให้ทีมงานรักสุขภาพครับ
นี่
พี่เฟิร์สครับพี่เฟิร์ส
กุ้งเผา
เฮ้ยเฮ้ยพี่ปูนใครจับกล้อง
ฟุตตรงนี้จะหายไปแป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่าคนที่จับได้เป็นตากล้องของเรานะฮะ จนจับไปแล้ว3คนพี่มังยังแกะไม่ออกเลยนะฮะ โอ้โห ครับผม
และอันนั้นอะไรอ่ะ
ฮะ
มีตอนแรกเมื่อกี้ถามพี่มังว่าอะไรพี่มังนึกไม่ทันตอนแรก
ฮะ
ปั๊บ
พี่ตั้ง
ทำไมต้องรู้สึกไม่ดีใจเลยอ่ะ
นั่นแหละดิผมอ่ะไม่ได้ห่อมาให้ผมเลยไปถ่ายรูปมันมาแทน
โอ้โห
กี่กิโลนะ
2 กิโล
2 โล
ว่างครับ
โหอ่านยากมาก
ยาก
แกะเลย
อะไรฮะ
เตาเช็คกับใครไม่ฟัง แล้ว
ตะนาว
ไหม คือ
อาหารเสริม
อาหารเสริมบำรุงความจำ
พี่ปอน
ของของผมมีประโยชน์มาก ของของผม
ปิดไว้ก่อน
กลับบ้านในเดินมีประโยชน์มาก
นี่คุณเอาแท็กซี่มาให้เหรอเนี่ย
มา
แกะเลยครับแกะเลยมีประโยชน์มาก
เฮ้ย
อยากได้ของใครอยากได้ของน้องมาง ได้น้องมาง
นี่ครับ
มีของเขาล่วงหน้า
ให้แบบบึน
แกะเลยนะแกะเลยนะ
เลย
หูอยากได้มานานแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
สติกเกอร์สติกเกอร์
สติ๊กเกอร์สีส้มได้มีแฟนแล้ว
ไม่มีแฟนพอดีเลย
ซื้อแฟนให้พี่
นี่ไงได้แล้วแฟน
โอ้ย
สีอะไรอ่ะ
เย้
เป็นแว่นตา
อุ้ยได้ถ้วยมาใส่ข้าวสักที
นี่
หมอกระเป๋าหมอกระเป๋า
เขียนว่าอะไรอ่ะ
เขียนว่าสุขสันต์วันเกิดนะ อุ้ยเขียนว่า bamm ด้วย
ใช่
คือคุณทำมาเพื่อการนี้
ไม่ร้านมีชื่อร้านว่า bamm เลย
ทำไม
ขอบคุณครับ
ตั้งใจมาก
พี่เบิร์ดเย้
มีอีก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 
ล้วงไปได้ยาวเลย
พี่โด เป็นไปได้เป็นไปได้ ถุง แล้วพี่โดมก็จะได้ของผมเหรอ
มาหาจาก
เฮ้ย เฮ้ย
สุดท้ายแล้วเนี่ย
ใครอ่ะ จริงเหรอ ของเปา เปา มันของดีแน่เลยอ่ะ
ไหว้ไหว้ยกมือไหว้
อย่าไล่ออกเลยนะ
แกะเลยครับแกะเลยครับ
ก่อนเก็บทรง
ทำตัวเป็นผู้ต้องหา
เฮ้ยมันน่ารัก
อันนี้ยังไม่ใช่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 
ข้างในมีอีกเหรอ
อันข้างในคือของจริง
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
หน้ากากบักส้ม
บักส้มบักส้มบักส้มทำอะไรวะ
หน้ากากบักส้ม
และได้ถูกคนด้วย
บักส้ม
ใส่บักส้มแล้วก็ใส่แว่น
โอเคโอเค
รู้สึกแย่
เปาบอกผมว่าของเปาได้ใช้แต่ไม่รู้ได้ใช้โอกาสไหน
บักส้ม
บักส้ม
ยอมใจ
โอ้ยโดม
ถือว่าปิดได้แรงปิดได้รุนแรง
จบได้ทีจบสวย
จบได้ประทับใจ จบไปแล้วครับผมสำหรับการเรียกว่า wrap up ประจำปีของพวกเรานะ
ได้มีกิจกรรมเรียบร้อย
ใช่
ก็ถือว่าเป็น EP เปิดสำหรับรายการที่พวกเราวง bamm จะทำ
นี่คุณมีรายการเหรอ
รายการนี้ก็มีชื่อว่า
บลาบลาแบม ซึ่ง
ถือว่า EP นี้เป็น EP 0แล้วกันที่เราจะเริ่มต้นรายการบลาบลาแบมกับทุกคนนั่นเองนะครับผม
ลิ้นพันเหมือนกัน
บลาบลาบลา
บลาแบมนะคะ
ถือว่าครบถ้วนกระบวนความเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามบลาบาแบมใน EP ต่อๆไปด้วยนะครับ
ก็ฝากกดไลค์
กดแชร์
แล้วก็กด subscribe ช่อง bamm ของพวกเราด้วยนะคะ BAMM นะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
มีกระดิ่งกี่อันนะคอมเมนต์กันมาคอมเมนต์กันมาได้นะ
ฝากติดตามผลงานของพวกเรา Team bamm ทั้งทุกคนเลยนะ
ใช่ฮะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็น่าจะขอลาไปก่อน
ระวังนะครับทุกคน พี่นัทมีอะไรจะบอกครับ ปิดคลิปให้หน่อยครับ ปิดคลิปให้หน่อย
กินหมูดิบระวังเป็นหมูดับ
แล้วเจอกันครับ ไปขึ้นรถกลับบ้านกัน